ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานชีวิตใหม่แล้วก็เป็นชีวิตที่ดียอดเยี่ยมก็ขอให้เราที่จะไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็ก้าวไปกับพระองค์วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
วิวรณ์บทที่ 2 ข้อที่ 26 ถึงข้อที่ 29 และคนที่ชนะและปฏิบัติงานของเราจนถึงที่สุด เราจะประทานสิทธิอำนาจเหนือบรรดาประชาชาติกับเขา และเขาจะปกครองดูแลคนทั้งหลายด้วยคทาเหล็ก เหมือนอย่างหม้อกระเบื้องที่ถูกตีแตกเป็นเสี่ยงๆ เหมือนอย่างที่เราได้รับอำนาจจากพระบิดาของเราแล้ว แล้วเราจะมอบดาวประจำรุ่งให้กับเขาด้วย ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย วิวรณ์บทที่ 5 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 และเขาทั้งหลายก็ร้องเพลงบทใหม่ว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงสมควรจะรับม้วนหนังสือ และทรงแกะตราหนังสือนั้นออก เพราะพระองค์ถูกปลงพระชนม์และทรงไถ่คนด้วยพระโลหิตเพื่อถวายพระเจ้า คือคนจากทุกเผ่า ทุกภาษา ทุกชนชาติ และทุกประชาชาติ พระองค์ทรงทำให้เขาเป็นอาณาจักรและเป็นปุโรหิตของพระเจ้าของเรา และพวกเขาจะครอบครองบนแผ่นดินโลก เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 4 ดังเช่นในพระคริสต์พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลกเพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ อพยพบทที่ 15 ข้อที่ 26 พระองค์ตรัสว่า ถ้าเจ้าใส่ใจฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ อีกทั้งเงี่ยหูฟังพระบัญญัติของพระองค์ และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการแล้ว โรคต่างๆซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่คนอียิปต์นั้น เราจะไม่ให้เกิดกับเจ้าเลย เพราะเราคือยาเวห์แพทย์ของเจ้า 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 20 ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่าน ผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้า และท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของของตัวท่านเอง เพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง ฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 33 เพราะฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทาน จะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตาม จงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า อย่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกยิว หรือพวกกรีก หรือคริสตจักรของพระเจ้าหลงผิดไป และให้เป็นเหมือนข้าพเจ้าเองที่พยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้พอใจทุกคน ไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนมากมาย เพื่อให้เขาทั้งหลายได้รับความรอด ครับ
ค่ะขอบคุณมาก นั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จไปจากโลกนี้สาวกของพระองค์ก็คือคริสตจักรเราทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าเราทุกคนเป็นอวัยวะของพระคริสต์ก็คือเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะนั้นผู้เชื่อก็คือผู้ที่เป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้ พระบิดาทรงใช้เรามาฉันใดเราก็จะใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้นหมายความว่าเราเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ต้องทำการของพระองค์ให้สำเร็จและมีอำนาจที่จะทำได้ด้วยไม่ใช่ว่าพระเจ้าเนี่ยให้ตำแหน่งกับเราแต่พระเจ้าไม่ได้ให้วิธีในการปกครองในการใช้สิทธิอำนาจสิ่งที่สำคัญที่สุดการเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกใบนี้ในคริสตจักรหรือธรรมิกชนหรือผู้เชื่อทุกท่านที่เป็นลูกของพระเจ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนทำได้ในคริสตจักรก็คือการอธิษฐาน การใช้อำนาจในโลกฝ่ายวิญญาณการใช้สิทธิอำนาจในโลกนี้ในการเป็นตัวแทนของพระเจ้าคริสตจักรจะต้องรักการอธิษฐาน ชีวิตของเราจะต้องเป็นชีวิตที่เชื่อมต่อกับพระเจ้า ทำไมพระเจ้าไม่ยอมทำอะไรในโลกนี้นอกจากการตอบคำอธิษฐานของคริสเตียนก็เพราะว่าพระองค์ทรงให้โลกนี้เป็นสนามฝึกรบและเป็นโรงเรียนสำหรับที่จะครอบครองกับพระเจ้าในแผ่นดินและครอบครองกับพระเจ้าตลอดชั่วนิจนิรันดร์การอธิษฐานเป็นวิธีครองโลกและพระเจ้าต้องการให้เราฝึกหัดเต็มที่ในวิวรณ์บทที่2ข้อ26ถึง28ผู้ใดมีชัยชนะ และดำรงรักษากิจการของเรา ไว้จนถึงที่สุดเราจะให้ผู้นั้นมีอำนาจครอบครองบรรดาประชาชาติและผู้นั้นจะบังคับบัญชาคนทั้งหลายด้วยกระบองเหล็ก ตามที่เราได้รับอำนาจจากพระบิดาของเราและเราจะมอบดาวประจำรุ่งให้แก่ผู้นั้น เขาทั้งหลายก็จะร้องเพลงใหม่ว่าดังนี้พระองค์เป็นผู้สมควรรับม้วนหนังสือและแกะตราม้วนหนังสือออกเพราะว่าพระองค์ทรงถูกปลงพระชนม์แล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์นั้นพระองค์ก็ได้ทรงไถ่ทุกคนทุกเผ่าทุกภาษาทุกชาติทุกประเทศเพื่อถวายแด่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงโปรดให้เขาเป็นราชอาณาจักรและก็เป็นปุโรหิตของพระเจ้าของเราและพวกเขาจะได้ครอบครองแผ่นดินโลกนี่คือหนังสือ วิวรณ์บทที่5ข้อ10ข้อ9ถึงข้อ10เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือพระเจ้าจะทำให้คริสตจักรมีอำนาจก็ผ่านวิธีการอธิษฐานคริสตจักรที่อธิษฐานผู้เชื่อที่อธิษฐานเรากำลังร่วมงานกับพระเจ้าเป็นวิธีที่เราจะได้รับชัยชนะ เรากำลังรักษากิจการของเราด้วยรักษากิจการของพระเจ้าด้วยเรากำลังใช้อำนาจที่จะบังคับผีได้สำคัญมากๆที่เราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการอธิษฐานถ้าเราไม่อธิษฐานก็แสดงว่าเราไม่สนใจเรื่องความรอดที่พระเจ้าให้กับเรา เราไม่สนใจคุณค่าที่พระเจ้ามาตายไถ่บาปเรา เราไม่รู้จักคุณค่าเราไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่ให้ค่ากับการไถ่ของพระเยซูคริสต์พระองค์จ่ายราคาสูงมากกว่าจะได้คริสตจักร และเมื่อได้แล้วพระองค์ก็มอบอำนาจในมัทธิวบทที่28ข้อที่18นะในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกนี้ก็ดีพระองค์ทรงมอบสิทธิอำนาจฤทธิเดชให้กับคริสตจักรคริสตจักรเป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้และพระองค์แต่งตั้งเราไม่พอพระเจ้ายังให้อำนาจเมื่อวานก็พูดไปบ้างแล้วอำนาจที่มาจากพระเจ้า แต่วิธีเราจะใช้อำนาจก็เป็นวิธีเดียวก็คือการอธิษฐานคริสเตียนอธิษฐานเรากำลังทำงานเรากำลังใช้สิทธิอำนาจเรากำลังใช้ฤทธิเดชมันเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้ สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราใช้นะสิทธิอำนาจโดยวิธีนี้ ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะรู้บทบาทตำแหน่งหน้าที่แล้วก็รู้จักที่จะใช้อำนาจการใช้อำนาจของคริสเตียนไม่ได้ไปบังคับขู่เข็นใครแต่ว่าเราทุกคนทำได้ก็คือการอธิษฐานผู้ที่จะบังคับบัญชาในอนาคตต้องการรับการสอนต้องการรับการฝึกหัด การเตรียมหลายๆอย่างนะคะ การอธิษฐานนั้นเป็นการเรียนและเป็นการกระทำจริงๆในโลกนี้ห้องแห่งการอธิษฐานเป็นสถานที่คริสตจักรทำการบังคับบัญชาเหตุการณ์ในโลกนี้ผู้เชื่อที่อธิษฐานกำลังควบคุมสถานการณ์ที่อยู่ในโลกนี้ที่มารซาตานเนี่ยเป็นผู้เล่นเกม วางแผนทำลายโลกวางแผนทำลายมนุษย์วางแผนทำชั่วร้ายเพราะว่ามันเป็นเจ้าโลกมันต้องการที่จะเข้ามาใช้ระบบของโลกแล้วก็ทำให้ผู้คนในโลกใบนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกมารร้ายเพราะฉะนั้นคริสเตียนจะไม่ต้องนอนหลับทับสิทธิ์กันแล้ว เราจะต้องมาอยู่ประจำการเราต้องเข้าประจำการ เราต้องอธิษฐานบังคับบัญชาเหตุการณ์ในโลกนี้อย่าให้มารซาตานควบคุมหรือบังคับบัญชาโลกนี้แล้วมันก็ทำงานกันแบบจ้าละวันหรือมีการปกครองของมารซาตานอยู่ในโลกนี้คริสตจักรเท่านั้นที่ต่อต้านการปกครองของมารการควบคุมของมารและควบคุมให้มันอยู่ภายใต้อำนาจของเราก็คือการอธิษฐานนะคะยิ่งอธิษฐานด้วยความเชื่อก็ยิ่งมีสมรรถภาพที่ดียิ่งขึ้นที่จะครอบครองหรือจะปกครองผีหรือจะครอบครองพระราชกิจของพระเจ้าในโลกนี้ครอบครองร่วมกับพระเจ้าในจักรวาลนี้นั่นเองอย่าลืมนะคริสตจักรเป็นตำแหน่งจักรวาลคริสตจักรสูงส่งเป็นตำแหน่งที่สูงส่งและถ้าคริสตจักรไม่ใช้สิทธิอำนาจสูงระดับไหนก็ถูกสอยได้ถ้าคริสเตียนไม่อธิษฐานก็เท่ากับเราไม่มีชีวิตก็เท่ากับเราตายก็เท่ากับเราไม่ได้ติดต่อเชื่อมต่อกับพระเจ้าก็ไม่แปลกใจคริสเตียนคนนั้นจะหลงหายหลงผิดและดำเนินชีวิตตามโลกวันนี้เราต้องเห็นความสำคัญของการอธิษฐาน เราต้องเห็นความสำคัญในการที่เราจะลุกขึ้นในการอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคริสเตียนทุกคนทำได้เราต้องเรียนรู้ที่จะปราบพลังแห่งความชั่วในโลกนี้คืออำนาจของมารซาตานและทำให้คำสั่งของพระเจ้านั้นน่ะสำเร็จเราต้องรู้จักที่จะต่อสู้ในการสงครามฝ่ายวิญญาณก็คือการอธิษฐานอย่ามีวี่แววว่าเราไม่ได้อธิษฐานเพราะว่าเรากำลังทำบาปเรากำลังไม่สนใจเรื่องความรอดเรากำลังไม่สนใจหน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเราไม่ใช้สิทธิอำนาจเราจะสูญเสียเราจะเสียเปรียบเราจะถูกมารซาตานไล่ล่าไล่ฆ่าและเราก็จะถูกมารซาตานเนี่ยรบกวนชีวิตของเราจริงๆมารมันก็รบกวนอยู่แล้วแหละแต่เราก็ถือแต้มเหนือกว่าเพราะเรามีพระเจ้าผู้ทรงเป็นจอมพลโยธาของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงเข้มแข็งกว่าแล้วก็มีฤทธิเดชฤทธิอำนาจการที่เราจะไปเอาฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเจ้ามาใช้ก็คือเราต้องอธิษฐานพระเจ้าจะทรงประทานอำนาจ พระเจ้าจะประทานฤทธิเดชแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้แค่นั้นแหละพระเจ้าเตรียมไว้แล้วคริสตจักรที่มีสิทธิอำนาจผู้เชื่อที่มีสิทธิอำนาจในโลกปัจจุบันนี้พระเจ้าเป็นผู้ทรงออกแผนการแล้วก็การตัดสินใจ ของพระเจ้าในสวรรค์ที่จะให้แผนการนี้สำเร็จก็คือคริสตจักรใช้สิทธิอำนาจคริสตจักรถูกออกแบบโดยพระเจ้าคริสตจักรคือการตัดสินใจจากสวรรค์ที่พระเจ้าจะให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จสมบูรณ์ในโลกนี้พระเจ้ามอบหน้าที่ให้กับคริสเตียนให้กับคริสตจักรนี้คือเกียรติสูงสุดในจักรวาลเป็นตำแหน่งที่สูงสุดซึ่งมีแก่บรรดามนุษย์ที่พระเจ้าได้ทรงประทานเพราะว่าสิทธิอำนาจที่เราได้เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ที่จะนั่งร่วมครอบครองร่วมกับพระองค์นั้น มีให้แก่มนุษย์ที่พระเจ้าได้ทรงสร้างตามแบบพระฉายาของพระองค์ทรงไถ่โดยพระโลหิตและทรงให้เป็นบุตรแท้ของพระองค์นี่เป็นแผนการของพระเจ้าตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มสร้างโลกในหนังสือวิวรณ์บทที่3ข้อ2แล้วก็เอเฟซัสบทที่1ข้อ4การอธิษฐานเป็นวิธีที่พระเจ้าทรงตั้งเพื่อจะเตรียมคริสตจักรสำหรับตำแหน่งผู้ครอบครองคริสเตียนนะคะเราจำเป็นจะต้องให้คุณค่าให้ความสำคัญในเรื่องการอธิษฐานทุกคนมีพระวิญญาณทุกคนมีการสื่อสารได้มีการอธิษฐานเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าอาวุธนี้สำคัญมากต่อการดำรงชีวิตของเราเราต้องฝึกนะคะในการที่จะอธิษฐานแล้วก็ให้ความสำคัญจนเราลงมือปฏิบัตินี่เป็นเหตุที่พระเจ้าต้องการที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดโดยการอธิษฐานถ้าเราไม่อธิษฐานขาดการอธิษฐานของคริสเตียนพระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่ตอบคำอธิษฐานประโยชน์ก็คือการที่เราอธิษฐานเมื่อไหร่พระเจ้าจะตอบคริสตจักรจะเติบโตเข้มแข็งคริสเตียนจะมีสมรรถภาพที่ดีเยี่ยมสมกับที่เป็นผู้ครอบครองร่วมกับพระคริสต์ถ้าเราไม่อธิษฐานเราไม่เติบโตถ้าเรานอนหลับทับสิทธิ์มารซาตานก็อาละวาดเพราะฉะนั้นคริสเตียนจะต้องลุกขึ้นการที่เราอธิษฐานก็คือการที่เราทำงานของพระเจ้าการที่เราใช้สิทธิอำนาจการที่เราใช้ฤทธิเดชการที่เราปกครองโลกและปราบบาปปราบมารปราบวิญญาณชั่วที่มันกำลังอาละวาดมันไม่อาละวาดแต่คนข้างนอกนะคะคริสเตียนด้วยคริสเตียนหลายคนหลงหายหลงเจินหลงผิดเพราะว่าถูกมารซาตานรบกวนแล้วก็จัดการกับเขาเพราะเขาไม่ใส่ใจสนใจการอธิษฐานการอธิษฐานเป็นการปกป้องความเชื่อของเราเป็นการพัฒนาความเชื่อเป็นการใช้อำนาจนะคะไม่ให้มารซาตานมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราคริสเตียนทุกคนที่เติบโตได้ก็เพราะการอธิษฐานถ้าเขาไม่อธิษฐานก็สาละวันเตี้ยลงไม่มีทางที่จะรอดไม่มีทางที่จะเติบโตได้เพราะฉะนั้นมารซาตานมันไม่ใช่ธรรมดามันไม่ได้ด้วยเล่ห์มันก็เอาด้วยกลมันไม่ได้ด้วยกลมันก็เอาด้วยคาถาที่เขาว่ากันนี่แหละมันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต่อต้านคริสตจักรหรือว่าทำลายผู้คนเพราะฉะนั้นคริสเตียนมีพลังปราบมารถ้าคริสเตียนรู้จักในการที่จะอธิษฐาน การที่คนจะบังเกิดใหม่กลับใจใหม่รับความรอดนั้นต้องมีผลเนื่องจากการอธิษฐานของคริสเตียนหรือของคริสตจักรถ้าคริสตจักรไม่อธิษฐานคนมากมายที่อยู่นอกพระคริสต์จะไปสู่ความพินาศการอธิษฐานสำคัญถึงขนาดนั้นนะคะบ่งบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรากำลังพึ่งพาพระเจ้าเราไม่ได้ต่อสู้โดยลำพังเราถ่อมใจอาศัยพระเจ้าพึ่งพาฤทธิเดชพึ่งพาอำนาจสูงสุดก็คือพระเจ้า นะ อย่าไปจับเสือมือเปล่าเราต้องไปโดยการเจิมโดยการอธิษฐานอย่าไปเพราะว่าความสามารถของเรานะคะถึงแม้ว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงถูกทรมานตายเพื่อไถ่โทษแล้วแต่เป็นหน้าที่ของคริสตจักรที่จะให้การไถ่นั้นบรรลุผลโดยการอธิษฐานวิงวอนเพื่อคนมากมายที่ยังไม่รอดสิ่งสำคัญที่สุดที่คริสตจักรและใครๆที่อยู่ในคริสตจักรจะทำได้เพื่อพระเจ้าและเพื่อมนุษย์นั้นคือการอธิษฐานถ้าเราไม่อธิษฐานเราจะทำอะไรเพื่อพระเจ้าไม่ได้แต่ถ้าเราอธิษฐานแล้วเราจะกระทำการได้และการงานนั้นจะสำลิดผลการอธิษฐานคือชัยชนะการอธิษฐานเรากำลังทำงานเพื่อที่จะให้ผลคงอยู่อธิษฐานเมื่อไหร่เราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลสรรเสริญพระเจ้านี่คือประวัติศาสตร์ที่คริสตจักรเขาเรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตของเราอยากมีประวัติศาสตร์ดีๆไหมอธิษฐาน พระเจ้าทรงปั้นประวัติศาสตร์ของโลกโดยการอธิษฐานของคริสตจักรโดยการอธิษฐานของคริสเตียนมันไม่ใช่งานเล็กน้อยมันเป็นงานที่สำคัญมีการอธิษฐานมากเพียงใดเหตุการณ์ในโลกนี้จะดีขึ้นเพียงนั้นถ้ามีการอธิษฐานน้อยเหตุการณ์ร้ายเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์เดือดก็จะเกิดขึ้นอำนาจชั่วร้ายก็จะเกิดขึ้นอย่างดกดื่นวันนี้คริสเตียนคริสตจักรต้องใช้สิทธิอำนาจต้องใช้อำนาจโดยการที่เราให้คุณค่ากับการอธิษฐานทุกคนทำได้ทุกคนที่เชื่อพระเจ้าทำได้ลุกขึ้นในการอธิษฐานอธิษฐานได้มากควบคุมมารได้มากเหตุการณ์ดีๆจะเกิดขึ้นการอธิษฐานเป็นพลังที่จะระงับความชั่วในโลกนี้ฮาเลลูยาวันนั้นนะฮะจะเห็นได้ว่าการอธิษฐานเป็นงานที่สำคัญกว่างานอื่นๆทั้งสิ้นในคริสตจักรในชีวิตของเราด้วยก็ขอให้เราเข้าใจนะคะใครๆทำได้ก็จริงแต่ว่าใครๆจะลงมือปฏิบัติได้จริงๆล่ะเพราะว่าการอธิษฐานมันมีสงครามเชื่อเถอะแม้ว่าเราจะรักพระเจ้าขนาดไหนแต่ถ้าไม่ถ่อมใจเราก็ยังเป็นตัวของเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นการอธิษฐานคือการที่เรารู้บทบาทหน้าที่เรากำลังก้มหัวให้พระเจ้าเรากำลังถ่อมใจ เรากำลังบอกพระเจ้าว่าเราทำเองไม่ได้เราต้องการที่จะพึ่งพาพระเจ้านะ นี่คือตำแหน่งสูงสุดนะคะในราชอาณาจักรของพระเจ้าเราทำให้แผนงานอันดีเลิศของพระเจ้าเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นในเอเสเคียลบทที่22ข้อ30พระเจ้าจึงพูดกับเราว่าเราแสวงหาสักคนที่จะสร้างกำแพงแล้วก็ยืนอยู่ในช่องโหว่ต่อหน้าเราเพื่อแผ่นดินนั้นเพื่อเราจะมิได้ทำลายมันเสีย นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์ทรงมีแผนการพระองค์ให้คริสตจักรก็เป็นแผนการของพระเจ้าและในคริสตจักรเราจะต้องให้คุณค่าในการอธิษฐานเพราะว่าการอธิษฐานเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและข่าวดีไปกว่านั้นก็คือทุกคนทำได้ไม่ใช่แต่ศิษยาภิบาลไม่ใช่แต่อาจารย์ไม่ใช่แต่ของประทานทั้งห้าแต่ลูกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอธิษฐานได้และพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของท่านเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะเข้าใจในเรื่องการอธิษฐานเห็นคุณค่าในการอธิษฐานในมัทธิวบทที่16ข้อที่18ถึง19นะคะฝ่ายเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรก็หาไม่ได้เราจะมอบลูกกุญแจสวรรค์ให้ไว้แก่ท่านท่านจะกล่าวห้ามสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นจะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์เมื่อท่านจะกล่าวอนุญาตสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นจะกล่าวอนุญาตในสวรรค์ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะก็ให้เราใส่ใจสิ่งที่พระเจ้าตรัสพระเยซูตรัสมันหมายความว่าพระองค์จะสร้างคริสตจักรของพระองค์ให้มั่นคงบนศิลาใหญ่ซึ่งเป็นพระเยซูคริสต์เองนะคะไม่ใช่หินเล็กซึ่งเป็นเปโตรแล้วพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรก็หาไม่ได้เพราะฉะนั้นคำว่าประตูแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นก็หาไม่ได้ในภาษากรีกแปลว่าเป็นประตูในสมัยโบราณเป็นประตูเมืองที่สถานที่ครอบครองเมืองและพวกผู้ครองเมืองก็จะตัดสินความหรือตกลงกันที่ประตูเมือง คำที่ได้ก็แปลมาเป็นความตายนั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงความตายหรือภาษากรีกเขาบอกว่าเฮเดสแปลว่าเมืองผีแดนผู้ตายเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าตอนนี้บอกให้เราทราบว่าพวกผู้ครอบครองหรืออำนาจของผีผีก็มีการปกครองนะพวกผีระดับปกครองระดับผู้ครอบครองที่ประชุมกันในสถานที่เขาเรียกว่าประตูผีประตูเมืองผีนั่นแหละนะคะมันหมายถึงอำนาจของภูตผีที่จะครอบครองเกี่ยวข้องกับการครอบครองการบริหารการครอบครองของผีเขาเรียกว่าประตูแห่งความตาย เฮเดสเมืองผีแดนมรณาผู้ปกครองหรือว่าผู้ครอบครองของเมืองผีคือมารซาตานเนี่ยจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นก็หาไม่ได้ไม่มีที่ใดที่ผีมันปกครองไม่ได้ มีที่เดียวที่มันปกครองไม่ได้ก็คือคริสตจักร คือคริสเตียนที่ลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจ คือคริสเตียนที่ลุกขึ้นอธิษฐาน คือคริสเตียนที่ให้คุณค่ากับการอธิษฐานใช้สิทธิอำนาจ ใช้ฤทธิเดชถ้าเราไปอ่านในลูกาก็จะเข้าใจบทที่10พระเจ้าให้สิทธิอำนาจเราจะเป็นผู้เชื่อที่มีสิทธิอำนาจมีฤทธิเดชได้ก็คือเราต้องอธิษฐานอธิษฐานแล้วก็อธิษฐานไม่ใช่ทฤษฎีไม่ใช่ความรู้ต้องมีภาคปฏิบัติจริงในโลกนี้คือมีการอธิษฐานจริงๆเราจะต้องลงมือปฏิบัติถ้าเราต้องการที่จะมีชัยชนะเหนือผู้ครอบครองของเมืองผีก็คือความตายเมืองแห่งความตายวิญญาณแห่งความตายที่กำลังอาละวาดผู้คนที่ปกครองในโลกนี้ในระบบของโลกเราจำเป็นจะต้องให้คุณค่าในการอธิษฐานไม่ใช่ว่าคริสตจักรเล็กน้อย ถ้าคริสตจักรเล็กน้อยก็คือคริสตจักรนั้นไม่ได้อธิษฐานผู้เชื่อนั้นไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจคริสเตียนที่ไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจจึงเป็นที่ที่มารซาตานมันจะตะลุมบอนแล้วก็มันก็จะทำให้คนนั้นเนี่ยนะคะอันตรายได้วันนี้ทุกท่านที่เป็นลูกของพระเจ้าที่เป็นคริสเตียนอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะอธิษฐานมากปกครองได้มากอธิษฐานมากชนะมากอธิษฐานมากเราจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของท่านอย่างไม่ธรรมดา ถ้าเราเข้าใจในเรื่องการอธิษฐานแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่พระเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ใครๆก็ทำได้หมายถึงลูกของพระเจ้าทำได้ทุกคนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งก็คือการอธิษฐานและเมื่อเราอธิษฐานเนี่ยพระเจ้าจะมีคำตอบมันจะมีผลแห่งชัยชนะการอธิษฐานก็คือการที่เรากำลังเลือกที่จะชนะอธิษฐานเมื่อไหร่มีผลชนะเมื่อนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยย้ำเรื่องนี้มากๆมันเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดนะคะที่เราจะปราบมารที่เราจะปกครองที่เราจะครอบครองไปกับพระเจ้าอย่าดูถูกการอธิษฐานของเราอย่าเพิกเฉยต่อการอธิษฐานอย่าละเว้นในการอธิษฐานนะไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรบางคนเจอปัญหาไม่อธิษฐานเลยเพราะว่าเหนื่อย แล้วก็แถมยังโกรธให้พระเจ้าอีกแถมยังหงุดหงิดให้พระเจ้าหงุดหงิดให้คนนั้นคนนี้แล้วก็ประชดอีกต่างหากก็คือไปทำบาปเสียเลย วันนี้คุณกำลังนอนหลับทับสิทธิ์ถ้าคุณทำแบบนั้นมารซาตานจะเล่นงานคุณหนักคุณก็จะตกที่นั่งลำบากเสียแล้วแหละถ้าเราเข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณพระเจ้าให้คริสตจักรใช้อำนาจวิธีเดียวที่เราจะใช้อำนาจก็คือวิธีอธิษฐานทั้งส่วนตัวส่วนรวมการอธิษฐานไม่ได้ทำลายผู้คนการอธิษฐานเป็นการช่วยชีวิตทั้งเราทั้งเขา และมารซาตานเนี่ยจะเพ่นหนีเพราะนั้นคริสตจักรเราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับการอธิษฐานผู้เชื่อเราจะต้องให้ความสำคัญกับการอธิษฐานถ้าเราไม่อธิษฐานเราจะเจอเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้เราวุ่นวะวุ่นวายนะเพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาที่เราจะทำแต่สิ่งอื่นแต่เราก็ถูกมารซาตานเล่นงานนะพระเจ้าไม่ต้องการที่จะให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ถูกกดขี่ข่มเหงด้วยมารซาตานก็จับเราไปทำปู้ยี่ปู้ยำก็ทำให้ชีวิตของเราตกต่ำย่ำแย่วันนี้พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเนี่ยอธิษฐานให้ได้มากๆถ้าเราใส่ใจสนใจในการอธิษฐานเรากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดและก็สำคัญที่สุดเราจะไม่เพิกเฉยนะการอธิษฐานนั้นเป็นหน้าที่ที่มีเกียรติสูงสุดแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญ และจำเป็นที่สุดสำหรับคริสเตียนคริสตจักรอย่าเพิกเฉยต่อหน้าที่นี้นะคะคริสเตียนด้วยเราทั้งหลายอย่ามีความรู้สึกว่าไม่มีเวลาพอที่จะอธิษฐานมีแต่การงานแล้วก็สิ่งอื่นมากมายที่จะต้องเอาใจใส่ความสนุกสนานการหาเงินเพื่อซื้อของแพงๆการสร้างบ้านให้สวยขึ้นการตกแต่งการแต่งตัวให้สวยเท่ากับเพื่อนๆใช้เวลาของเราหมดไปกับสิ่งเหล่านั้น เราไม่มีเวลาอธิษฐาน ถ้าเราถือว่าสิ่งเหล่านั้นสำคัญเราก็จะสูญเสียสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าเราถือว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของของโลกนี้เจ้าของชีวิตและไว้วางใจพระเจ้า ในพระองค์เป็นผู้ที่จะให้อำนาจกับเราเมื่อเราอธิษฐานเราจะกลายเป็นผู้จัดการเราจะเป็นผู้ครอบครองเราจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องการนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นโดยไม่มีผีมารซาตานตัวใดมาลิบเอาไปได้หรือมาแย่งชิงจากเราไปได้เราจะไม่สารวนเสียเวลามากกับสิ่งเหล่านั้นสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนเราจะต้องอธิษฐานนมัสการเราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้านะฮะและเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าจะให้เราครอบครองแน่นอนถ้าเราเพิกเฉยในการอธิษฐานเราจะไม่ได้ครอบครองหรือเราครอบครองเราก็จะถูกมารซาตานเนี่ยใช้เราเป็นเครื่องมือแล้วมันผุนไว้ค่านั่นเองถ้าเราเพิกเฉยกับการอธิษฐานมันหมายถึงเรากำลังฉ้อโกงต่อพระเจ้าเรากำลังฉ้อโกงต่อโลกนี้เรากำลังฉ้อโกงต่อตนเองเราจะเสียโอกาส เรากำลังถูกมารซาตานเนี่ยล่อลวงเราให้หลงประเด็นวันนี้ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะให้ความสำคัญกับการอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเราพระเจ้ารู้แล้วว่าเราต้องการอะไร พระเจ้าเป็นพระเจ้าไม่เคยหวงสิ่งดีหรือว่าพระพรอันดีกับลูกของพระองค์เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์ต้องการที่จะให้เราเนี่ยครอบครองร่วมกับพระเจ้าและปราบความชั่วร้ายปราบมารได้ด้วยก็คือการอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรธรรมิกชนอวยพรพี่น้องอวยพรข้าพระองค์และพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนที่รักพระเจ้าที่เราจะไม่ทิ้งการอธิษฐานที่เราจะรักการอธิษฐานที่เราจะใส่ใจสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการอธิษฐานและการอธิษฐานจะทำให้เราได้ครอบครองหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราได้และพระองค์ไม่ได้มาขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองของเราพระเจ้าต้องการให้เรารวยพระเจ้าต้องการให้เรามีสุขภาพดีพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาพงเจ้าข้าพวกข้าพงทั้งหลายที่จะเข้าใจพระวจนะและทำหน้าที่ใช้ชีวิตในโลกนี้เชื่อฟังพระเจ้าและทำหน้าที่อย่างดียอดเยี่ยมคือการอธิษฐานขอพระคุณพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะอาเมน ขอพระเจ้าอวยพร ทุกท่านครับ
ล้นในชีวิต